กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พวกผมแบกลิสดินเคยนะและเราก็อยู่ในเกม The Soul Land World of Soul Hunter Server ไต้หวันนั่นเองครับจริงๆกล่าวว่าจะไม่อัปเดตเกมนี้จนกว่ามันจะมีการเปิดให้บริการแต่ว่ามันมีข่าวดีแบบสุดๆแบบนี้ก็เอามาอัปเดตหน่อยละกันซึ่งถามว่าข่าวดีคืออะไรเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยกำลังเปิดลงทะเบียนใช่ไหมดังนั้นเร็วๆนี้เนี่ยเราอาจจะได้เล่นทางด้านของเกม The Soul Land ตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักเกมนี้เนี่ยเอาจริงๆไปกดดู playlist นะเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปคุณจะได้เห็น gameplay จริงๆว่าเฮ้ยรูปแบบการเล่นเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันตรงปกหรือเปล่าก็สามารถไปดูได้ใน playlist กันละกันแล้วก็ข่าวดีที่ผมเอามาบอกก็คือใครที่ใช้ Android ใช้ PC เนี่ยแน่นอนว่าได้เล่นเกมนี้แบบ 100% ไม่ต้องห่วงการเรื่องการลงทะเบียนเลยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมันไม่ได้มีการใช้บัตรประชาชนจีนซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยไปเตรียมบัตรประชาชนจีนมาด้วยเพราะว่าที่จีนเนี่ยมันมีการเปิดให้บริการก่อนแต่ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันก็จะมีการเปิดให้บริการดังนั้นคุณรอเล่นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันดีกว่าไม่ต้องใช้บัตรประชาชนจีนแล้ว <laughs> เรื่องเติมเกมเนี่ยก็จะง่ายหรือว่าใครอยากเล่นจีนก็แล้วแต่เนาะส่วนตัวของผมมองว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยน่าจะมีการเปิดให้บริการก่อนสัก1เดือนนะครับผมแล้วก็เดือนถัดมาเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนี่จะเป็นประมาณนี้หรือบางทีอาจจะเปิดพร้อมกันก็เป็นไปได้ส่วนตัวของผมแล้วมองว่ามันน่าจะไม่ได้มีการเปิดให้บริการพร้อมกันเท่าที่ผมเล่นหลายๆเกมมานะก็คือที่จีนเนี่ยเขาจะมีการเปิดให้บริการก่อนไต้หวันจะเปิดตามหลังนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของเซิร์ฟ global ท้ายที่สุดจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเราก็ไม่ต้องซีเรียสไปเนาะไหนๆมันก็เปิดให้เล่นที่ไต้หวันแล้วเราก็รอเล่นที่ไต้หวันได้เลยสำหรับใครที่ไม่มีบัตรประชาชนจีนข่าวดีแบบสุดๆเลยนะเตรียมเล่นแล้วก็ขอพูดนอกเรื่องหน่อยเนาะส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยใช้โทรศัพท์vivo นะครับผมณปัจจุบันเนี่ยอัปเดตเข้าสู่ Android 15 มันมีระบบแปลภาษาในตัวไม่ใช่ระบบแปลภาษาดีเราสามารถใช้ไอ้แถบข้างอัจฉริยะบนมือถือเนี่ยเอามาแปลภาษาได้เลยไม่ต้องแคปหน้าจอแล้วก็ไปแปลข้างนอกแม่งโคตรดีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีเฉพาะใน vivo หรือเปล่าหรือว่ามันมีในมือถืออื่นๆด้วยนะครับผมแต่ถ้ามือถืออื่นๆเนี่ยมันไม่มีมันก็จะมีแอปพวกแปลภาษาให้อยู่ดังนั้นก็เรื่องแปลภาษาในยุคนี้เนี่ยผมมองว่ามันง่ายนะครับผมการที่จะเล่นเกมพวกต่างประเทศใช่ไหมล่ะไม่มีภาษาไทยเราก็ใช้ระบบแปลภาษาจากหน้าต่างลอยอะไรเงี้ยดังนั้นคุณก็ไม่ต้องซีเรียสในเรื่องภาษาเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณใช้ Android นะแล้วก็ต่อที่2ถ้าเกิดว่าใช้ Android ก็คือโหลดได้อย่างแน่นอนยกเว้นแต่ว่าโทรศัพท์ของคุณเนี่ยเป็นรุ่นโบราณนะครับผม <laughs> มันไม่รองรับทางด้านของเกมใหม่ๆนะปัจจุบันอันนี้ก็ระวังไว้ด้วยแล้วก็อย่างที่3สำหรับใครที่ใช้ ios จริงๆดาวน์โหลดได้นะแต่ผมไม่รู้จักวิธีการดาวน์โหลดเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ ios อันนี้ก็ขออภัยกันไว้ด้วยไปหาวิธีดาวน์โหลดกันเอาเองเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันจะมีเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขอฝากกันไว้หน่อยนะนั่นก็คือกลุ่มเกม The Soul Land World of Soul Hunter ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลเนี่ยเข้ามาที่ตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวจะอัปเดตหน้าปกอะไรต่างๆแล้วก็เอาแอดมินเข้ามาเนาะจะได้แบบว่าจะได้มีกลุ่มสาธารณะเนื่องจากมันเป็นเกมจีนเราก็จะได้เอามาสอบถามกันในกลุ่มอะไรอย่างนี้ก็ฝากกลุ่มกันไว้ด้วยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปกันแล้วกันเนาะ ส่วนการสมัครถ้าเกิดว่าใครอยากจะเร่งรีบนะครับผมสมัครบัญชีก็เข้ามาที่เว็บตัวนี้เลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยก็ใส่ชื่อไปเลยคุณจะใส่แบบไหนก็ได้อยากจะเอาชื่อเล่นของคุณอย่างเช่นผมชื่อใหม่ใช่ไหมก็ MAI แล้วก็ใส่ชื่อเป็นตัวเลขก็ได้5456แล้วแต่คุณอยากจะใส่อ่ะ <laughs> ก็คือสร้างบัญชีเป็นของตัวเองจากนั้นนะครับผมก็รหัสผ่านเนี่ยคุณก็อาจจะใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นตัวเลขนะแล้วก็ใส่ซ้ำตรงนี้กดยืนยันตัวตนสมัครง่ายๆนะครับผมแค่นี้ก็จบแล้วจริงๆไม่ต้องรีบสมัครก็ได้รอถ้าได้ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยมันเปิดให้บริการก่อนนะครับผมจะมีเป็นประมาณนี้เนาะต้องรอดูนะครับผมว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกับเซิร์ฟเวอร์จีนเปิดให้บริการพร้อมกันไหมถ้าเกิดว่าเปิดให้บริการพร้อมกันผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนแต่ถ้าเกิดว่ามันเปิดหลังเนี่ยผมก็น่าจะมีการเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วก็เล่นทางเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยน่าจะมีคนเยอะกว่าเนาะกลุ่มผู้เล่นที่ไม่มีบัตรประชาชนจีนอ่ะ <laughs> อันนี้ผมเข้าใจดีเลยผมพยายามหาแล้วนะมันมี list แบบชื่อเป็นหมื่นอ่ะผมกรอกไปประมาณ 1,000 ผมท้อมันเล่นไม่ได้ <laughs> ชิบหาย <laughs> แต่ตอนนี้มีบัตรประชาชนจีนแล้วก็เลยสบายๆหน่อยนะครับผมกับการที่จะเล่นเกมจีนนะปัจจุบันตอนนี้ของผมนะแต่สำหรับใครที่ไม่มีนะรอเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเลยแล้วก็ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับผม มีคนคอมเมนต์นะอันนี้ผมขอไม่เปิดกันละกันเขาบอกว่าเท่าที่มาดูทางด้านของตัวเพจเนี่ยโปรโมทรู้สึกว่ามันปลอมมาก ไม่รู้ว่าจะเป็นเกมจริงๆหรือเปล่าเป็นหลอกลวงอะไรประมาณนี้ซึ่งผมขอยืนยันอีกเสียงเลยว่าภาพโปรโมทตรงนี้เนี่ยอย่าไปหาดูนะครับผมไปดูจากคลิปที่แล้วของผมก็ได้ <laughs> ภาพตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่แอดมินเขาแบบโปรโมทมาเลยอันนี้เริ่มต้นก็เลือกเป็นตัวละครชายหญิงวิญญาณยุทธย่าเงินครามแล้วก็ภาพจริงๆเนี่ยจะเป็นประมาณนี้กราฟิกก็คล้ายๆกับทางด้านของตำรวจตาลู่เจ้าตัว turn-based เลยนี่โมเดลอาร์นิ่งเนี่ยปรับใหม่ให้เหมือนอนิเมะหมาของจิ้นให้เหมือนอนิเมะปึ๊บปึ๊บโอ้โหดูดิ โคตรดีอ่ะเอาซื้อขาโมเดลเก่านะครับผมจริงๆปรับใหม่แล้วแล้วก็มีนิ่งหลงที่ปรับใหม่แล้วส่วนตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเฮ้ยทำไมตัวละครหลักเรามันใช้วิญญาณยุทธได้มันเหมือนกับไอ Soul Land New World ไหมอันนี้ผมบอกไว้แล้วนะว่ามันสามารถเลือกเป็นหมาของจินให้ออกมาได้หรือว่าจะเอาตัวละคร MC ใช้วิญญาณยุทธหมาของจินไปเลยนี่จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอาจารย์เออหลงเจียงจูปึ๊บปึ๊บนี่สุยวิงเอ๋อสุยวิงเอ๋อปรับโมเดลไหมรู้สึกเหมือนเดิมไหม <laughs> บางโมเดลนะครับผมก็จะใช้เป็นโมเดลเดิมเนาะเอาไว้เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไปให้ผมด้วยอย่าลืมเข้ากลุ่ม The Soul Land New World กันด้วยนะครับผมมั่วแล้ว <laughs> The Soul Land World of Soul Hunter อย่าลืมเข้ามาด้วยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผมรอทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนเปิดแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเปิดนะครับผมใครมีบัตรประชาชนจีนก็ไปเล่นทางด้านของเซิร์ฟเวอร์จีนใครที่ไม่มีบัตรประชาชนจีนก็เล่นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับผม